แผนที่แรก และเป็นแผนที่ที่ Summoner ชื่นชอบกันมากที่สุดใน Field of Justice คือแผนที่ที่มีขนานนามว่า Summoner Rift สนามรบแห่งนี้ สนามรบมาตรฐานของ League of Legends ที่นี่คุณจะพบการรับรู้อย่างต่อเนื่อง โดยที่จะเริ่มจากการปะทะกันเบาๆในเลน และจะมีการปะทะกันอย่างยิ่งใหญ่และดุเดือดในช่วงท้ายเกม คุณสามารถเอาชนะศัตรูได้โดยการเคลื่อนทัพที่ไปทักทางใดทางหนึ่ง และทำลาย Nexus ของฝ่ายศัตรู การต่อสู้ใน Summoner Rift สนามรบขนาดใหญ่ที่สุดของเรา Summoner Rift เป็นสนามรบที่มีพื้นที่ทั้งสองเหมือนกัน ซึ่งคุณจะพบกันเส้นทางหลัก 3 ทางที่จะนำพาคุณไปยังฐานทัพของศัตรู แต่ละเลนจะมีการป้องกันด้วยป้อมปราการ 3 แห่ง และ Inhibitor 1 แห่ง และ Nexus จะได้รับการป้องกันจากป้อมปราการ 2 อัน ในทั้งสองฝั่งของพื้นที่จะมีป่าขนาดใหญ่ซึ่งมี buff แข็งแกร่ง และมีแม่น้ำคั่นกลาง ซึ่งเป็นแหล่งกบดานของสัตว์ป่าสุดอันตรายทั้งสองตัว ที่จะให้ประโยชน์แก่ทีมคุณอย่างมากเมื่อคุณสังหารมันได้ ป่า The Forest พื้นที่ป่าทั้งสองฝั่งของ Summoner Rift จะมีค่ายของสัตว์ป่าเป็นอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมันมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่อยู่ 2 ตำแหน่งที่จะให้ buff ทรงพลังแก่คุณ ถ้าคุณสามารถสังหารมันได้ การจัดการแบ่งปันการใช้ buff เหล่านี้อย่างชาญฉลาดเป็นสิ่งจำเป็นในการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมได้เป็นอย่างมาก ดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังศัตรูที่เข้าบุกรุกในเขตป่าของคุณให้ดี เพราะถ้าคุณไม่ระวังแล้วก็ พวกเขาอาจจะขโมย buff อันมีค่าเหล่านี้ไป เมื่อคุณสังหาร Red Buff ได้สำเร็จ คุณจะได้ buff ที่ช่วยในการโจมตีปกติของคุณ ทำให้ศัตรูติด slow ความเสียหายอย่างต่อเนื่อง และเมื่อคุณสังหาร Blue Buff ได้สำเร็จ คุณจะได้ buff ที่ช่วยในการกด skill ของคุณ มี cooldown ลดลง และทำให้แชมเปี้ยนของคุณมีการฟื้นฟู mana อย่างมหาศาล มังกร The Dragon Slayer เมื่อคุณสังหารมังกรได้สำเร็จ จะช่วยคุณสามารถขโมยพลังส่วนหนึ่งของมันมาใช้ได้ เมื่อคุณสังหารมังกร 5 ตัวขึ้นไป จะทำให้ได้รับผลของ Accept of the Dragon เป็นเวลาสั้นๆ เมื่อคุณสังหารมังกรตัวแรก คุณจะได้รับ buff พลังโจมตีและพลังเวทบวก 6% และเมื่อคุณสังหารมังกรตัวที่ 2 คุณจะสร้างความเสียหายให้แก่ป้อมปราการและสิ่งก่อสร้างบวก 15% เมื่อคุณสังหารมังกรตัวที่ 3 คุณจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่บวก 5% และเมื่อคุณสังหารมังกรได้ตัวที่ 4 คุณจะสร้างความเสียหายให้แก่ minion และสัตว์ป่าบวก 15% และเมื่อคุณสังหารมังกรตัวที่ 5 ขึ้นไป คุณจะได้รับ buff Accept of the Dragon โบนัสพลังมังกรอื่นจะส่งเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า และการโจมตีของคุณจะเผาไหม้ศัตรู เปิดแสดงตัวศัตรู พร้อมทั้งสร้างความเสียหายจริง 150 หน่วย โดยใช้เวลาเผา 3 วินาที buff นี้คงอยู่ได้นานถึง 180 วินาที บารอนนาชอร์ สัตว์ป่าสุดอันตรายที่สร้างรังอยู่ในเขตแม่น้ำใกล้กับเลนบน มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวและต่อสู้ได้อย่างลำบากมาก แม้จะมากันครบ 5 คน บารอนนาชอร์เป็นสัตว์ป่าที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม League of Legends ถ้าหากคุณสามารถโค่นล้มเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ลงได้ สมาชิกทีมของคุณจะได้รับค่าประสบการณ์และทองจำนวนมาก พร้อมทั้งได้รับ buff สุดทรงพลังอีกด้วย buff ที่จะช่วยให้คุณฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana อย่างต่อเนื่องรวดเร็ว อีกทั้งยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีและพลังเวทให้อย่างมหาศาล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Summoner Rift นะผม ใครที่อยากแนะนำหรือติชมหรือคอมเมนต์นะฮะก็สามารถใต้คลิปโพสใต้คลิปได้เลยนะผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะ ถ้าเกิดใครที่อยากให้กำลังใจสามารถแวะมาคุยกับผมได้ใน Facebook นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะผม สวัสดีครับ